เชิญครับสวัสดีครับ แปะ Salonpas ให้ดูนะครับ อืม ดีก็นี่แปะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rayanes clinic นะครับ วันนี้เนี่ยก็จะพามาดูการทำงานนะครับในช่วงยุคโควิดนะครับของโรงพยาบาลขอนแก่นนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็น resident หรือแพทย์ประจำบ้านปีสี่แล้วนะครับ ก็เป็นปีสุดท้ายละอีกหนึ่งปีก็จะเรียนจบเป็นแพทย์เฉพาะทางทางด้าน orthopedic นะครับหรือว่ากระดูกและข้อนะครับก็วันนี้จะพามาดูการทำงานนะครับในช่วงยุคโควิดที่แตกต่างออกไปก็คืออาจจะต้องมีการ protect ตัวเองมากขึ้นนะครับ การสวมใส่แมสตลอดเวลานะครับ แล้วก็อาจจะต้องล้างมือบ่อยๆ เช่นเดิมนะครับ ลดเคสการผ่าตัดที่ไม่ใช่ไม่ใช่เคสฉุกเฉินลงนะครับ ส่วนการตรวจ โอ พี ดี หรือการตรวจผู้ป่วยนอกนะครับ ส่งยาทางไปรษณีย์เอานะครับ ก็อาจจะได้เป็นการหลีกเลี่ยงการ มาโรงพยาบาลของคนไข้ที่มากเกินไปนะครับ แล้วก็มีการตรวจ swab นะครับโควิดทุกเคสนะครับ ทุกเคสของก่อนการผ่าตัดนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะครับ วันนี้จะมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวติดตามรับชมกันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่วอร์ดนะครับ ตอนเช้าเจ็ดโมงเช้าเดี๋ยวไปตรวจคนไข้ที่วอร์ดกันก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ที่สำคัญต้องอย่าลืมใส่แมสนะครับ ไปวอร์ดกระดูกนะครับ ก็มาสแกนนิ้วก่อนนะครับ ทุกเช้าเราก็จะต้องมาดูผู้ป่วยที่ตึกกระดูกนะครับ ช่วงนี้ก็มีผู้ป่วยประมาณ สิบถึงยี่สิบ คนนะครับ แต่ละวันเราก็ต้องมาดูอาการของผู้ป่วยนะครับ ว่าดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีปัญหาอะไรบ้าง ซึ่งเราก็จะทำการรักษาหรือว่าทำหัตถการได้อย่างถูกต้องนะครับ อย่างคนนี้นะครับก็เป็นผู้ป่วยกระดูกส้นเท้าหักนะครับ จากการตกจากที่สูง ซึ่งคนนี้ก็เราทำการใส่เฝือกเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็รอการผ่าตัดดามกระดูกต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็รอทำเคสนะครับ ตอนเช้าก็มีเคสผ่าตัดนะครับ เป็นห้อง emergency เนาะ ก็การผ่าตัดฉุกเฉินนะครับ วันนี้ก็มีเคสค่อนข้างเยอะนะ ถึงแม้เป็นช่วงโควิดก็ตาม แต่ว่ามันก็คืออุบัติเหตุนะครับ มันก็มีมาเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าก็อุบัติเหตุทางจราจรหรือว่าแบบที่บ้านอะไรเงี้ยก็เกิดขึ้นหมดเลย อ่า แล้วก็โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเนาะ เขาก็รับ อ่า รับเคสรับคนไข้จากทุกที่นะครับ ในโซนภาคอีสาน อ่า ในโซนของขอนแก่นนะครับ ก็เดี๋ยวไปรอชมกันนะครับ ว่าจะมีเคสอะไรบ้างนะ นี่เจอใครก็ไม่รู้ครับทำอะไรอยู่
บอกว่ามันไม่มีหรอก ล้างมือเตรียมปักหลัง
อืม ตอนนี้ระยะจบแพทย์เฉพาะทางวิสัญญีแพทย์หรือว่าแพทย์ดมยาแล้วนะครับ ก็มาเป็นอาจารย์ต่อที่โรงพยาบาลขอนแก่นนี่เองครับ เคสนี้ก็เป็นเคสผู้ป่วยกระดูกนิ้วมือหักจากอุบัติเหตุทางจราจรนะครับ อันดับแรกเราก็จะปูผ้าสีเขียวและเตรียมเครื่องมือผ่าตัดให้พร้อม ซึ่งอุปกรณ์ทุกอย่างผ่านการฆ่าเชื้อโรคแล้วนะครับ การผ่าตัดเคสนี้จะเป็นการผ่าตัดดามกระดูกนิ้วที่หักนะครับ เราก็จะค่อยๆดึงขยับกระดูกที่หักให้เข้าหากัน แล้วจึงใส่อุปกรณ์ที่ใช้ในการดามเข้าไปอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็จะใช้เครื่องเอ็กซเรย์นะครับ เพื่อเช็คความถูกต้องแล้วก็เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการผ่าตัดครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นอะไรมานะ
ปวดขายาหมดค่ะ
อ๋อยาหมดเนาะ
จ้ะ คุณหมอคุณหมอขา
ครับ
คุณยายขอเพิ่มหน่อยได้ไหมคะเพราะมันมายากเหลือเกินเลย
อ๋อได้
ค่ะคน
ที่บ้านอยู่ไหนนะครับ
อ่าแต่ที่จริงปัจจุบันนี่แต่ก่อนบ้านเลขที่ก็อยู่ศรีสะเกษแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่กับลูกชายที่คอนสามค่ะ
อ๋อคอนสามเนาะ
แล้วแล้วอยากจะให้ส่งยาเวลามันหมดเนี่ยจะทำแบบไหนคะ
โทรมาบอกก็ได้ครับ
โทรมาบอกเลยคะ
มันจะมีเบอร์อยู่เนี่ย
ไหนคะ
นี่เบอร์บัตรนัดเนาะอันนี้บัตรนัดเบอร์อยู่นี่ครับ
ค่ะ
ไหนปวดเข่าข้างไหนนะฮะ
ไม่มี นี่ค่ะแต่ก่อนเคยอุบัติเหตุรถชนค่ะ
อ๋อ ไหนงอสิ ข้างนี้
แต่นั่งพับเพียบไม่ได้ข้างนี้ก็นานทีมันก็มันจะ
อ๋อโอเคเป็นข้างขวาเป็นหลักนะครับ
ค่ะค่ะข้างขวาเป็นหลักค่ะ
แต่ว่าเดินได้เนาะ
ค่ะ
โอเค ก็ อ่าแต่ว่าไม่ให้นั่งกับพื้นนะ ห้ามนั่งกับพื้นนะครับ ไปวัดอะไรเงี้ย ให้นั่งเก้าอี้นะก็
ไป ไม่
ฝึกฝึกออกกำลังกายอะครับ เหยียดเข่าค้างไว้เนาะทำอยู่เนาะนับหนึ่งถึงสิบนะครับ
ค่ะค่ะอยู่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะบางทีก็ทำครั้งละสิบครั้งบางทีก็ครั้งละ
อ่าดีมากครับ
บางทีก็ยี่สิบแขนก็เหมือนกันยกขึ้นยกลงทำขึ้นทำ
โอเค อ่า ก็ยาเดิมเนาะ
จ้า ก็ขอเพิ่มอีกหน่อยค่ะคุณหมอมายากเหลือเกินยิ่งโรคโควิดเนี่ยโอ้ยทรมานจังยาก่อนอาหารนะคะ
วิตามินไม่เอานะครับ
ค่ะวิตามินไม่เอาค่ะเพราะว่าจะไปช่วยก่อนก็
โอเค เรียบร้อยครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เนี่ยก็กลับมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ เวลาไปทำงานมาทั้งวันเนี่ยเนยก็จะชอบมีการปวดไหล่นะครับ โดยเฉพาะข้างขวานะ พอดีตัวสูงเนาะเพราะแล้วเตียงคนไข้มันจะอยู่ต่ำนิดนึงอ่ะ เวลาทำงานก็ต้องก้มก้มก้มทำอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะมีอาการแบบปวดไหล่เรื้อรังนะครับ ซึ่งเนี่ยเวลาคลำไปมันจะไปเจอก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยมันตรงกล้ามเนื้อครับ ตรงบริเวณไหล่อ่ะ ซึ่งก้อนเนี้ยเนี่ยกดปุ๊บปี๊ดเลยปี๊ดขึ้นมาตรงคอแล้ว ซึ่งศัพท์ทางการแพทย์ก็จะเรียกว่า myofascial pain syndrome นะครับ หรือว่าถ้าคนทั่วไปก็จะเรียกว่า office syndrome เนาะ มันก็จะเป็นอาการที่แบบเกิดจากกล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานซ้ำๆซ้ำๆเป็นเวลานานนะครับ มันก็มีการหดตึงนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบเกิดขึ้นทำให้เกิดมีอาการปวดโรคนี้ก็จะพบในคนวัยทำงานนะครับ โดยเฉพาะพนักงานออฟฟิศเนาะ หรือว่าแบบคนที่ทำงานบนโต๊ะ นั่งบนโต๊ะนั่งโต๊ะคอมอะไรเป็นเวลานานๆเนี่ย แล้วก็แบบไม่ค่อยได้เปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ซึ่งก็จะทำให้กล้ามเนื้อถูกใช้งานเป็นเวลานาน มันก็เลยเกิดการอักเสบเกิดขึ้นได้นะครับ โดยวิธีรักษาเบื้องต้นเนี่ยก็อยากแนะนำเลยก็คือการกายภาพนะครับ การยืดเส้นยืดสายนะครับ ยืดกล้ามเนื้อนะครับ เช่นถ้าแบบของเนสเนี่ยก็เป็นไหล่ข้างขวาเนาะ ก็จะ ชอบก็ต้องยืดกล้ามเนื้อแบบ ถ้าเป็นไหล่ขวาก็เอนหัวไปด้านตรงข้ามครับ เนาะ แล้วก็ยืดเนี่ย อันนี้ตึงมากเลย อืมก็ยืดค้างไว้มันก็ทำให้กล้ามเนื้อคลายขึ้นนะครับ เนาะแล้วก็ถ้าเป็นแบบปวดสะบักก็ยืดนี่ อืมอันนี้ก็ใช้ได้เลย <laughs> เนาะ หรือว่าเป็นแบบตรงต้นคอคออะไรเงี้ยก็ยืดได้ ซึ่งมันก็จะช่วยแบบให้กล้ามเนื้อคลายมากขึ้นนะครับ แล้วก็วิธีอื่นๆก็จะเป็นพวกการทานยาละเนาะการทานยาแก้ปวดแก้อักเสบนะครับ ยาคลายกล้ามเนื้อนะครับ ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับ วันนี้นี่ก็เลยอยากจะมาแนะนำตัวพลาสเตอร์ Salonpas นะครับ เป็นพลาสเตอร์บรรเทาปวดนะครับ โดยตัวนี้เนี่ยก็จะประกอบด้วยเมทิลซาลิไซเลตนะครับ หรือว่าเป็นตัว เอ็นเซด เนาะ เอ็นเซด ก็คือตัวยาต้านการอักเสบครับ ยาบรรเทาปวดนะครับ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเมนทอล เมนทอลเนี่ยก็จะเป็นตัวทำ cooling เนาะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการลดปวดได้มากยิ่งขึ้นเนาะ โดยตัว Salonpas นะครับก็คือจะเป็นแผ่นแปะเนาะอ่าคนอาจจะงงเนาะแผ่นแปะมันจะช่วยลดปวดได้ยังไงใช่ไหมครับ ก็คือตัวกลไกของตัวแผ่นแปะเนี่ยก็จะเป็นใช้เป็น transdermal drug delivery นะครับ ก็คือ ตัวยามันจะอยู่ในแผ่นแปะนี้ แล้วก็มันจะค่อยๆ slow release ออกมา ก็คือค่อยๆ ปล่อยปล่อยปล่อยยาออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยเนี่ย มีประสิทธิภาพลดปวดได้นานถึง แปด ชั่วโมงนะครับ ก็ ค่อนข้างนานนะครับ ก็อยู่ไปเลยทั้งวันแต่เช้าถึงเย็นได้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมา โชว์การแปะ Salonpas ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่น Salonpas เนาะก็จะเป็นขนาดใหญ่อยู่เหมือนกันประมาณ สิบ เซน เจ็ดคูณสิบ เซนนะครับ ก็เนี่ยก็จะชอบใช้แปะตรงแบบตรงไหล่เนาะบริเวณที่มันปวดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นซองเขาก็บรรจุในซองทึบเนาะ โอเค ก็แกะออกมาได้เลยนะครับ อ่า อันนี้โอ้หนึ่งซองก็มีห้าแผ่นเนาะอืมกลิ่นใช้ได้นะกลิ่นแบบ หอมอ่ะก็จะมีสองด้านเนาะด้านนี้ก็จะเป็นพลาสเตอร์เหนียวที่มันเอาไว้แปะเนาะอันนี้ก็เป็นนุ่มๆไม่มีอะไร แล้วก็สีเป็นสีเนื้อนะครับ ก็กลืนนี่กลืนไปกับผิวเลยนะครับ ก็สำหรับกลิ่นก็หอมนะกลิ่นแบบ คล้ายๆเมนทอลนิดนึงสมุนไพรนิดนึงครับ แต่ว่าไม่ได้ฉุน อืมดีแล้วก็ตรงเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนุ่มๆเนาะไม่ได้แบบจะมีระคายเคืองขอบก็ไม่ได้คมนะครับ ก็จะมีแผ่นที่ให้แปะเนาะเดี๋ยวขอขอขออนุญาตนะครับ ก็นะครับก็จะก็เนี่ยก็จะปวดตรงบริเวณไหล่ข้างขวาเนาะก็จะแปะลงไปเลยนะครับ นี่อันนี้มันก็จะมีแบบพลาสเตอร์พลาสติกสองชั้นเนาะแล้วก็แกะตรงมีสามส่วนแล้วก็แกะตรงกลางก่อนนะครับ แล้วก็เอาตรงกลางนี่แหละ แปะไปเลยนะ ก็นี่แปะ อืม พอแปะตรงกลางเสร็จก็ค่อยๆแกะพลาสติกตรงด้านหน้าออกนะครับ ป๊าบนี่ แล้วก็ลูบมาแปะเนาะ ก็แกะด้านล่าง ปึ๊บ นี่ อันนี้ก็อยู่ในเสื้ออยู่แล้วถ้าเป็นไหล่เนาะแต่ว่าถ้าลองดูสี ก็จะใกล้เคียงกับสีผิวนะครับ อันนี้อันนี้อาจเกินมาหน่อยแต่ว่าปกติในใส่เสื้อทับอยู่แล้วมันก็มองไม่เห็นอยู่แล้วไงเนาะอันนี้พอแปะไปก็ เออไม่ไม่ได้แบบเหนียวหรือว่าเป็นแบบเนอะหนะนะครับ ก็สบาย ตัวเนี้ยก็อันนี้ก็ค่อนข้างชอบนะเพราะว่ามันอยู่ได้นานเนาะก็ไปตั้งแปะไปตั้งแต่เช้าแล้วก็ ทำงานจนถึงเย็นก็ค่อยแบบแกะ นะครับตัวพลาสเตอร์ Salonpas ก็ถือว่าเป็นแบบตัวเลือกตัวเลือกหนึ่งนะครับในการบรรเทาปวดเนาะนอกจากการทานยาการนวด การยืดออกกำลังกายนะก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ช่วยในการลดปวดนะครับโอเคตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเย็นแล้วนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยก็จะไปวิ่งไปออกกำลังกายนะครับที่ฟิตเนสของคอนโดนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ด้วยสถานการณ์ในหลายๆอย่างนะครับ ฟิตเนสก็ปิดนะครับ แล้วก็จำเป็นต้องอาจจะต้อง social distancing นะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงการเข้าไปในแหล่งชุมชนนะครับ ซึ่ง ก็ขอให้ทุกคนนะครับป้องกันตัวดีๆนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ให้กับทุกๆท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า รอบนี้นะครับ หนักจริงๆนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ ทั้งกำลังกายกำลังใจนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านผ่านสถานการณ์ยากลำบากอันนี้ไปได้ให้ได้นะครับ ก็สวัสดีนะครับวันนี้ บ๊ายบาย